โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแอคชุดทรชนนะทุกคนเดี๋ยวจะเราจะเอาคลิปนี้ไปตัดต่อนะโอเคพร้อมนะ หนึ่งสองสาม อ่าไม่พร้อม พี่เร็วเกินไปเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวพี่เช้านิดนึงนะ หนึ่งสองสาม เอาขอนิดนึง มันยังไม่เป๊ะหนึ่งสองสาม เกือบได้แล้วเกือบได้แล้วฟิล์มช้าไปหน่อยนึงหนึ่งสองสาม อ่าพี่เร็วไปอีก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม โอ้โหเสียเปาช้าไปหน่อย รอบนี้ขอให้ดีนะหนึ่งสองสาม เอ้าพี่เร็วไปอีก อ่ะหนึ่งสองสาม โอเค